โดยการพาหมอลำพายไปถึงที่อยู่ของพระภูริฑัต พระภูริฑัตก็รู้ว่าตนเองมีภัยเสียแล้ว เห็นแล้วว่าพรานสองพ่อลูกนี่เป็นผู้ที่ทำร้ายได้พาพราหมณ์นั้นมาถ้าเราโกรธแก่ผู้ทำร้ายมิตรเราก็จะเสียศีล เราได้อธิษฐานอุโบสถศีลประกอบด้วยองค์8ไว้ตั้งแต่ต้น เพราะเราจะต้องทนต่ออันตรายทุกประการ หมอลำพายนี่จะตัดอวัยวะน้อยใหญ่ของเราหรือจะเผาจะฆ่าจะแทงเราด้วยเหล็กแหลมก็ตามเราจะไม่โกรธแก่เขาเป็นอันขาด เพียงแต่เราจะดูเขาด้วยความโกรธเขาก็จะแหลกเป็นขี้เถ้าไปถ้าเพียงแต่เราจะดูแต่ช่างเถิด ถ้าหมอลำพายจะทำประการใดก็ตาม เราก็จะไม่โกรธและหลับพระเนตรลงทรงอธิษฐานบารมีไว้ให้มั่นว่าจะไม่เสียในศีลซุกพระเศียรไว้ภายในขนดและนอนนิ่งอยู่ไม่ได้ติงกาย เมื่อพราหมณ์คนนั้นได้เตือนหมอลำพาย ให้จับพญานาคคือพรานสองพ่อลูกได้เตือนหมอลำพายให้จับพญานาค และให้ส่งลูกแก้วมณีให้แก่เขาหมอลำพายนี่ก็โยนแก้วลงไปในมือของพราหมณ์แล้วพร้อมกับบอกว่าเอาไปเถิดแก้วมณีดวงนั้นก็พลัดตกลงจากมือพราหมณ์ลงไปในแผ่นดินและจมอยู่ในเมืองนาคตามเดิมพราหมณ์นั้นก็เสื่อมจากผลสามการพราหมณ์ตัวพ่อก็เสื่อมด้วยผลสามการตรงนี้จำให้ดี ความเสื่อมสามการเกิดขึ้นคือหนึ่งเสียแก้วมณี สองเสียไมตรีกับพระภูริฑัตสามเสียบุตรของตน เพราะเราไม่ทำตามคำแนะนำของบุตรแล้วหลังจากก็เดินร้องไห้กลับไปเพราะหลังจากที่พาพราหมณ์หมอลำพายไป ลูกจึงได้ตัดพ่อลูก ตัวสมทัตพรานซึ่งเป็นลูกของพรานที่ไปอยู่บาดาลก็ได้จากไปเสีย ได้จากพ่อไปไม่เกี่ยวข้องกัน เพราะเห็นว่าพ่อขาดคุณธรรมและทำลายพระภูริฑัตซึ่งเป็นบุญคุณกับตนอยู่ ด้วยความรู้จักบุญคุณ จึงได้ไม่เกี่ยวข้องเพราะเห็นว่าพ่อมีวิสัยความเป็นโจรความเป็นคนหยาบความเป็นคนชั่วช้าไม่สามารถที่จะไปเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกันได้อย่างแต่ให้จะตกต่ำและก็เป็นไปสู่ความเศร้าหมอง ส่วนพรานพ่อก็ไม่ได้แม้ทั้งลูกแก้วไม่ได้และเสียไมตรีกับพระภูริฑัตที่สุดเสียแม้กระทั่งบุตร หลังจากนั้นหมอลำพายก็เอายาทิพย์ทาร่างกายของตนบ้างเคี้ยวบ้างไร้มนทิพย์ใกล้จับหางพระภูริฑัตกระชากคั้นศีรษะบีบศีรษะงัดปากขึ้นและเคี้ยวยาบ้วนใส่ปากพระภูริฑัตทรงอดกลั้นความโกรธได้ด้วยกลัวศีลจะทำลายคั้นหมออาลัมพายใช้ยามนต่อไปจับหางหิ้วขึ้นให้หัวต่ำลงเขย่าสำรอกอาหารที่อยู่ในท้องออกให้นอนเหยียดยาวและเหยียบย่ำด้วยเท้าทั้งสองเหมือนคนนวดตัวจับหางฟาดลงกับพื้นดินอีกทำให้เหมือนคนฟาดผ้าเวลานั้นพระภูริฑัตทรงเสวยทุกข์แสนสาหัสแต่ไม่ทรงพิโรธเมื่อหมออาลัมพายทำให้พระภูริฑัตอ่อนกำลังลงอย่างนี้จึงหาทวารมาถักเป็นกระโปรงยัดพระภูริฑัตเข้าไปเมื่อไม่หลวมตัวก็เอาส้นเท้าถีบพระภูริฑัตเข้าไป แล้วก็คอนกระโปรงไปถึงบ้านแห่งหนึ่งพาพระภูริทัตไปให้เล่นละครให้คนดูร่าเริงให้แปลงกายให้เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ให้ปลดให้คลายตัวให้แผ่พังพาน1ชั้น2ชั้นจนถึง100ให้สูงให้ต่ำให้เห็นตัวให้หายตัวให้เห็นครึ่งตัวให้สีเขียวเหลืองแดงขาวเหลื่อมให้พ่นเปลวไฟให้พ่นน้ำให้พ่นฟันให้ทำทุกอย่างพระภูริฑัตก็ทำทุกอย่าง ผู้ที่ได้เห็นพระภูริฑัตก็ทำตามถ้อยคำของหมอลำพาย ต่างพากันเอ็นดูและก็ร้องไห้สงสาร จึงพากันให้สิ่งของต่างๆเงินทองแก่หมออาลัมพายเป็นอันมาก เมื่อจับพระภูริฑัตครั้งแรกได้กล่าวไว้ว่าถ้าได้ทรัพย์1,000แล้วจะปล่อยตัว ครั้งนั้นได้ทรัพย์ถึง1,000แล้วก็ยังไม่ปล่อยคิดว่าเราจะไปเล่นในพระนคร ตรงที่ไปเล่นในพระนครเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าในช่วงดังกล่าวเป็นเรื่องที่ได้พบกับปรากฏการณ์ต่างๆหลายอย่างที่สุดพวกบรรดานาคราชในเมืองบาดาล ซึ่งแม่ของพระภูริฑัตได้ส่งให้พี่น้องติดตามว่าพระภูริฑัตหายไปไหนทำไมยังไม่กลับไป ในช่วงนั้นพระภูริฑัตทุกข์มาก ทุกข์ขณะนี้ไม่ได้เสวยอาหารเพราะหมออาลัมพายไม่ได้จัดข้าวตอกกับน้ำผึ้งถวายให้กินแต่กบแต่เขียด จนเมื่อถึงวันอุโบสถหมออาลัมพายจึงให้คนเข้าไปกราบทูลพระเจ้าพาราณสี ว่าจะให้พญานาคเล่นละครถวาย พระเจ้าพาราณสีจึงโปรดให้ตีกลองร้องประกาศให้ชาวพระนครมาประชุมกันที่หน้าลานหลวง แล้วก็ให้ทำที่นั่งเป็นอัศจรรย์ในวันที่หมออาลัมพายจับพระภูริฑัตไป แม่นางสมุทชามีนิมิตว่าชายผิวดำแดงคนหนึ่งเอาดาบเข้าไปตัดแขนขาของพระนางให้ขาดและนำไปครั้นพระนางตื่นขึ้นมาจึงสมเด็จดำริว่าลูกของเราทั้งสี่คือท้าวทัตรสด้วยตัวเราจะต้องเป็นอันตรายแน่ไม่คนใดก็คนหนึ่งและลำพึงถึงพระภูริฑัตยิ่งกว่าผู้อื่นเพราะเห็นว่าพระภูริฑัตได้ออกจากหน้าพิภพไปขึ้นไปรักษาอุโบสถในมนุษย์โลกเมื่อไปสอบถามไปดูแล้วปรากฏว่าไม่พบพระภูริฑัต และพระภูริฑัตไม่ได้กลับมาในบ้านเมือง จึงได้เรียกให้บรรดาพี่น้องมีสุทัศนกุมารกาณอิทธะ ให้ไปช่วยกันดูฝ่ายสุทัศนกุมารซึ่งเป็นพี่ชายให้แบ่งกันไป3ทางเพื่อที่ไปแยกกันไปค้นหาพระภูริฑัตเพราะตอนนั้นพระมารดาพระนางสมุทชามีความโศกเศร้าเสียใจมากโดยให้ผู้หนึ่งไปทางเทวโลก ให้ผู้หนึ่งไปทางป่าหิมพานต์ส่วนอีกผู้หนึ่งไปทางมนุษย์โลก ส่วนกานาอิทธะผู้ที่มีใจหยาบช้ากล้าแข็งควรจะให้ไปเทวโลกคนน้องสุด กานาอิทธาเนี่ยเป็นพญานาคราชที่ตาบอดเพราะด้วยเหตุว่าขณะที่ไปดื่มนมแม่เนี่ยแปลงกายเป็นนาคราชเพื่อทำให้แม่ตกใจ ถูกเล็บถูกตะปบเข้าดวงตาเข้าตาเลยบอดกานาอิทธานี่จะเป็นที่ยำเกรงของพวกนาคราชในพิภพเพราะว่าเป็นคนหยาบแล้วก็เป็นนักเลง เพราะฉะนั้นถ้าจะทำร้ายใครก็คงทำเลย ส่วนของพี่ๆนี่จะเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยนจึงให้ไปเทวโลก ครั้งคิดแล้วจึงสั่งว่าให้เจ้ากานาอิทธาไปตรวจดูทางเทวโลก ถ้าพวกเทวดาก็นำภูริฑัตไปแสดงธรรมให้ฟังก็พบตัวแล้วจึงรีบนำกลับมา น้องอีกคนหนึ่งชื่อสุโภคะ สุโภคะนี่เป็นน้องของพระภูริทัตเป็นองค์ที่สามของเจ้าบาดาล เจ้าสุโภคะให้ไปเที่ยวทางป่าหิมพานต์ สุทัศนกุมารซึ่งเป็นพี่ของพระภูริฑัตก็จะแปลงกายเป็นมนุษย์ไปยังโลกมนุษย์ น้องสาวอีกคนต่างมารดาของพระภูริฑัตซึ่งสนิทกันชื่อนางอัจจิมุขีจะต้องการติดตามไปด้วยเพื่อไปช่วยดูพี่ชายคือพระภูริฑัตด้วยความรักใคร่มากโดยจำแลงตัวเป็นลูกเขียดน้อย ลงไปนอนอยู่ในชฎาของพระสุทัศนกุมารซึ่งแปลงกายเป็นฤาษี เดินทางไปยังเมืองมนุษย์ และเมื่อตามมาดูที่พระภูริฑัตจำศีลอยู่ที่ต้นไทรจอมปลวกเห็นร่องรอยที่หมอมาทุบตีเห็นก้อนโลหิต เห็นร่องรอยต่างๆเลือดที่สาดทิ้งอยู่ก็รู้ว่าพระภูริฑัตมีอันตราย จึงได้ติดตามไปจนถึงกรุงพาราณสีทราบว่ามีหมออารัมภัยกำลังจะให้พระภูริฑัตเล่นละครถวายอยู่ที่นั่น ขณะที่ข้าไปถึงประตูพระราชฐานของพระเจ้าพาราณสีหมอลำไพอาบน้ำชำระตัวเองเรียบร้อยแล้ว จึงให้คนยกกระโปรงแก้วที่เก็บภูริฑัตนาคราชไว้ออกไปในที่ประชุมเมื่อออกไปแล้วหมอลำไพได้รับคำสั่งมาว่าให้แสดงละครนาคไปก่อน เพราะพระเจ้าพาราณสียังไม่เสด็จออกมา หมออารัมภัยจึงวางกระโปรงแก้วลงบนเครื่องราชอันวิจิตรเปิดปากกระโปรงแล้วส่งสัญญาณให้มหานาคจงออกมาว่ามหานาคจงออกไปเถิด ในเวลานั้นสุทัศนกุมารได้ไปอยู่ภายนอกบริเวณก็ธรรมดานาคทั้งหลายเมื่อจะออกเล่นละครตรงนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งอย่าง นาคทั้งหลายเมื่อจะออกเล่นละครย่อมโผล่ศีรษะออกมาดูพวกญาติของตนหนึ่ง ออกมาดูพญาครุฑหนึ่งเพราะฉะนั้นพระภูริฑัตจึงโผล่พระเศียรออกจากกระโปรงแก้วแล้วแลดูไปทั่วทิศ เมื่อเห็นพี่ชายจึงรีบเลื้อยออกจากกระโปรงไปหาทั้งน้ำตาฝ่ายมหาชนต่างตกใจกลัวรีบถอยหนีพอพระภูริฑัตไปถึงพี่ชายก็ซบศีรษะและร้องไห้อยู่ที่ข้างเท้าของสุทัศนกุมาร สุทัศนกุมารก็ร้องไห้เช่นเดียวกันครั้นแล้วจึงเลื้อยกลับเข้าสู่กระโปรงแก้วเหมือนเดิม ฝ่ายหมออารัมภัยเข้าใจว่าสุทัศนกุมารถูกพญานาคกัดจึงตรงเข้าไปไต่ถามว่านาคที่หลุดจากมือข้าพเจ้ามาพบที่เท้าของท่านกัดเท้าท่านหรือไม่อย่ากลัวเลยไม่ช้าก็จะหายดี ฝ่ายสุทัศนกุมารผู้ปลอมเป็นฤาษีตอบว่านาคตัวนี้ไม่มีพิษพอที่จะทำให้เราเป็นทุกข์เพราะบรรดาหมอจับงูทั้งหลายที่อยู่ทั้งสิ้นไม่มีใครดีกว่าเราหมออารัมภัยโกรธ ว่าพราหมณ์คนเซอะซะมาท้าต่อสู้เราเช่นนี้ขอคนทั้งหลายจงฟังคำข้าพเจ้าเถิดฝ่ายสุทัศนฤาษีกล่าวว่า หมออัมรภัยท่านจงให้นาคต่อสู้กับเราแต่เราจะให้ลูกเขียดต่อสู้กับท่าน เรามาพนันกันเป็นเงินทั้งหมด 5,000 ตำลึงถ้าใครชนะก็เป็นลาภของผู้นั้น หมออารัมภัยจึงกล่าวว่าดูก่อนมนุษย์เราเป็นคนมีทรัพย์สมบัติมากส่วนท่านเป็นคนยากจนใครจะเป็นคนรับประกันท่านสุทัศนฤาษีจึงเข้าเฝ้าพระเจ้าพาราณสี และขอให้พระเจ้าพาราณสีทรงประกันตน 5,000 ตำลึงเพื่อที่จะต่อสู้กับทางฝ่ายของหมออาลัมภัยเพื่อจะให้นาคกับลูกเขียดได้ต่อสู้กัน โดยมีทรัพย์ 5,000 ตำลึง พระเจ้าพาราณสีเสด็จมาพระเนตร หมออาลัมภัยจึงกล่าวว่าท่านผู้ปล่อยผมยุ่งนุงนัง นุ่งหนังเสือรุ่มร่ามซุ่มซ่าม วันนี้มาดูถูกหน้าของเราว่ามีพิษเชิญเข้ามาใกล้ชิดเถิดท่านจะรู้ว่าหน้าของเรามีพิษอันแรงกล้าสามารถท่านทำอะไรเป็นขี้เถ้าในพริบตา ฝ่ายสุทัศนฤาษีกล่าวเย้ยว่าพิษแห่ง อสรพิษทั้งหลายงูเรือนหรือที่อยู่ตามบ้านงูปลางูเขียวยังมีอยู่บ้างส่วนพิษแห่งหน้าศีรษะแดงนี้ไม่มีเลย หมออาลัมพายจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าได้ยินคำพระอรหันต์กล่าวว่า